เกิดโพชฌงค์ โพชฌงค์ย่อมทำให้เกิดวิชากับวิมุตติมีแค่นั้น ที่เราเจริญไป เจริญสติไปยิ่งใหญ่จนเป็นมหาสติ เมื่อมหาสติเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมเกิดปัญญาตรัสรู้ เรียกว่าโพชฌงค์ เมื่อมีการน้อมไปสู่การตรัสรู้เหมือนไม้เอ็นอยู่ริมห้วย ถูกตัดล้มลงห้วยฉันใด จิตของเรามันไปตั้งมั่นอยู่ในตัวปัญญา ตัวปัญญาเลยปลุกเสกให้เป็นวิชากับวิมุตติ หลุดพ้นเสมอ ทุกลมหายใจเข้าออก ไม่มีคำว่าไม่หลุดพ้นถ้าไม่หลุดพ้นเราก็ล้มลงตายเผาฝังกัน วิชากับวิมุตติเป็นตัวพาหลุดพ้น มีอานิสงส์มาก มีผลมาก อานิสงส์มากนี่เป็นเหตุให้สติ มีผลมากเป็นเหตุให้เกิดวิมุตติ เราจะไปนึกอย่างอื่นเลย คือทั้งหมดเนี่ยมันมีประมวลรวมไว้ตรงกายคตาสติ มันเป็นอมตะถ้าใครไม่เคยเสพมันไม่รู้เรื่องหรอก เหมือนหนอนกับกระดูก แต่ถ้าหนอนเขามีเนื้อมันเขาจะรู้เรื่องกันเพราะฉะนั้น ธรรมะทั้งหมดที่พากันมาปฏิบัติมันมีสี่อย่างหนึ่งทำให้เรามีสติมาก ทำให้เรามีปัญญามากเมื่อสติปัญญามากแล้วก็ทำให้เรามีวิชากับวิมุตติมากแค่นั้นก็ตรัสรู้ไปไม่ต้องมางมงายดูดนิ้วผิวปากอะไร แล้วไม่ต้องไปเอาที่ไหน คือเอาเลยมันก็ไม่ได้ ไม่เอามันก็ไม่ได้ มันไหลไปเฉยๆอนิจจานุปัสสีมันไม่เที่ยงคุณจะเอาอะไร คุณเป็นกำหนัดอะไร เมื่อเราเห็นของไม่เที่ยงไม่มีความกำหนัดก็ถูกดับไปในตัวการดับไปนั่นก็แสดงว่าเราสละทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่มียึดแล้วไม่ติดแล้วนี่มันเป็นอารมณ์ของพระนิพพาน อารมณ์กรรมฐานอารมณ์ของวิมุตติญาณที่กล่าวมันเดียวกัน เราจึงต้องการให้คณะสมณะในศาสนา หรือสาวกสาวิกาที่เป็น ผู้มีวาสนาได้บำเพ็ญ สมถะวิปัสสนานะหลุดออกไปจากบ่วงมาร อันนี้เป็นโอกาสที่พวกเรามาพบปะกันเพียงเล็กน้อย ซึ่งเป็นข้อมูลที่พวกเราไม่ต้องคาราคาชังเลย ไม่มีดินแดนไหนให้สภาพจิตหลุดพ้นเหมือนสติเหมือนปัญญาเหมือนวิชาเลย ตามดู แม้แต่เราไปขึ้นบนฟ้าบนมหาเมฆอยู่กับพรหมเราก็ชนะไปอยู่กับ พวกนรกะนรกเราก็ชนะนะอย่าว่าจะอยู่กับมนุษย์เลย กายคตาสติที่ เราให้เจริญสุดท้าย มุ่งมั่นเพื่อจะทำวิชากับวิมุตติให้สมบูรณ์แค่นั้น วันนี้ก็สมควรเวลา